ออกมาแล้ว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 อึบอึบอึบตั้งใจเบ่งอึบ อึบ อึบเอา อึบ เอาพี่น้องเลย อึบ ออกแล้วได้ทกออกแล้ว ใกล้แล้วบ่ อันนี้ได้เลยเนาะโอ้ พี่น้องเอ้ย กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นะพี่น้องเนาะ ฝนตกดินเบิดมือพี่น้องเอ้ยหากะไข่แน่ หากะว่าน้อยนึง มื้อนี้ พอดีว่า มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ สิมีสมาชิกมาเพิ่มอีก หนึ่งตัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว้าเด้อ อ่ะพบพ่อครับ ช่องบอลเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าโทรศัพท์ก็ หากระสากแบตมาพี่น้องเนาะเพราะว่า ผ้าผลชนรับประทานเพิ่นก็ตกบ่หยุดบ่หย่อน อยู่หน้าก็บ่มีฟืนมีไฟพี่น้องเอ้ย ก็ บ่ได้ ลงคลิปสองมื้อแล้วเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามา ถ่าย ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ไปสาพี่น้องเอ้ยเฮาไปเบิ่ง งัวเนาะเพิ่น กำลังสิได้ลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะไปจ้าพี่น้อง อ๋อผู้พี่น้องเอ้ย หมกบวกว่าอยู่ป้ายไม้ผู้พี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจเพิ่นแหน่ ผู้ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นสิบ่เข้าใกล้เพิ่นดอกเดียวเพิ่นสิอายเบ่งเนาะ โอ้สู้ๆเด้อ งัวกำลังสิออกลูกพี่น้องเอ้ย อืม ถ่ายลงให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นงัวแม่หัวสาวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น ยังบ่เคยได้ลูกจักเทื่อ อ่าก็ไล่ อ่าเทื่อนี้เป็นเทื่อแรก นี่พี่น้อง กำลังเบ่งอยู่ตอนนี้เนาะ ผู้เจ้าของกับผู้ อยู่เทิงเถียงผู้เนาะทางแม่อรุณเพิ่น ให้กำลังใจเทิงเถียงผู้พี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ได้ไปใช้มื้อนี้เพิ่นว่า คาดลงเถียงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเปื้อนแห้งพี่น้องเนาะ หากะ ขาดมิดพล โอ้น้ำก็ไหลขึ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ย แน่ น้ำก็จนสิออกแกงบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ ปูปลาก็พอได้กินอยู่เนาะ โอ้มาเบิ่งเพิ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วหัวออกมาแล้วพี่น้อง เออฟองน้ำมันแตกเลยเด้ ออกมาแล้ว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 อึบอึบอึบตั้งใจเบ่งอึบ อึบ อึบ เอา อึบ เอาพี่น้องเลย อึบ ออกแล้วได้ทกออกแล้ว เอาเอาเอาออกมาแล้ว สู้ๆตั้งใจ ฮึบ คักแน่เด้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิ อ่าได้ลูกได้เต้าออกมานี่ก็ บ่ธรรมดา แม่นี่ก็ถือว่าโอ้ เบ่งเต็มที่พี่น้องเลยเนาะ อืม คำแพงสู้ๆแน่ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็มาลุกมาเลียลูกเพิ่นได้นี่เนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิลุกมาเลียลูกเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ลุกลุกอีละฮึบออกมาเลย ฮึบ อ่ะลุกมาเลียเลยไหมเอาเกลือมาเฮ้ย
จักเรียนทำจัก
จักเลียอยู่หรอก ลุกลุกลุกบ้านี่ มาเลียเอาลูกนี่ เพิ่นยังเมื่อยอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ ยังเมื่อยอยู่พี่น้องเลย
ให้อันนั้นลูกจะไม่ให้มันเรียนอ่ะ
เลียลูกไว้
ออกไปได้
ออกแล้วเดี๋ยว เลียลูกนี่ มามามา เลียลูกนี่ เลียเลียเนาะ โอ้ใช่นี่
ลูกมันตายได้จังนี่
โอ้ยยังอยู่เนาะอันนี้ โอ้ยเกลือใช่น้อยโอ้ยหลายเลย อืม ทางแม่รุ่นเพิ่นเอาเกลือลงมาโห้ยใช่เพิ่นเลียลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเลย สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ เพิ่มมันมีสมาชิกมาเพิ่มอีก สองตัวแล้วเนาะพี่น้องเลย
เลียทั้งหูหลังดีกว่านะให้หันใจได้
เดี๋ยวมันก็เลียแล้วหรอก
เฮ้ย
ธรรมชาติของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็เลียเองเพิ่นเนาะเอาดิ มือตาขึ้นมาแล้วบ่ว่าสิเป็นตัวเทิกหรือตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้เห็นอยู่ ก็ขอให้เป็นตัวแม่เนาะ
โดย
อืมเด้ เลียลูกคนนี้เด้ เดี๋ยวเอาอีหล่าเดี๋ยวเอา อืมได้ตอนประมาณ
เที่ยง
เที่ยงเนาะ อันนี้อันนี้
นะคิดต้อง
เออปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่พี่น้องเลย
หันใจได้นี่เอาแม่เอาแม่ให้ใส่บอลกวน
เออเดี๋ยวมันก็เลียไปเรื่อยๆแหละ
มันหันใจบ่ได้นะ
ใจได้อยู่อันนี้
มันเที่ยวมาหัวมันก่อนเที่ยวมองที่ดัง
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาดังลูกหัน เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาลูกหัวลูกหัน ลงมาเดี๋ยวเอา เราเพื่อมาเซ็ตออกเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม งอน้อยงอน้อยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ขี้มูกแตกขี้มูกแตกออกมา โอ้อันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวทึก ตัวทึกอีกแล้ว
ป้านั่นนอนอยู่กับตัวเทิกนะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยไล่มือนั่นกะ เลยนอนอยู่นี่กะตัวทึก นี่แม่นั่นนี่เนาะ นี่ นี่กะทึกโตดนี่ นี่ทึกโตด สบายดีปะละ เป็นไง หืม นี่จะตัวทึก
มันสิแพ้แท้
อ๋อมืดฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องทางใต้เนาะ โอ้
ไปตัดตองมาไว้กันเด้อ
เออไปตัดต่อไว้นะ กลับมาให้งัวเลยได้นี่
ไว้นอกลงแล้วลูก มันก็เรื่องเด็ก
อืม ออกมาได้พี่น้องเลย โตทึกเนาะ ยังอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องเลยเนาะ ตัวหนึ่งกำลัง บ่เกินอีก สองสามมื้อเพิ่นก็สิได้อีกแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่น เอางัวท้องสามตัวแล้วพี่น้องเลย ไล่ต่อๆกันเลยกำลังหันแล้ว อ๋อเป็นตัวแม่กับบ่เป็นเนาะ มันใครทอเพิ่นได้ตอนกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าได้กลางคืนนี่โอ้ยหิวนอนเฝ้าน้องเพิ่นได้พี่น้องเลย กับพะเรื่องแดดแน่นนึงเนาะพอได้ให้ เลี้ยงงัวพี่น้องเลย กระท่อมก็ พังเพเพพังไปเลยผู้ หมูมีหญ้าใส่พี่น้องเลย เดี๋ยวและแล้วเขาเรียน้ำไปเลยพี่น้องเลยเนาะที่จ้ามเพื่องใช่ อยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้ลูกนะเดี๋ยวเอาไว้ เกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเมื่อเช้านี่ ฟรีเบิร์ดสอบหนึ่งเลยพี่น้องเลยเนาะ ไปมาเอ้ย เพิ่นกำลัง เดียวลูกเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเลย มาเอ้ย ห้องลูกสาวก่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปถึงเถียงเพิ่นย่านเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นย่านงัว ตกระบาดแดดได้พี่น้องเลย ไปทางไหนล่ะผู้ แดดแดดแดด เปื้อนพี่น้องเนาะไปทางใดก็ได้ พี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นก่อน โอ้พี่น้องไปผู้ ลมผุลมภาพอยู่นี่ โอ้ แดดคักเลยพี่น้องเลยให้เพิ่นแดดแน่ เพราะว่าตกลายก็บ่ดีเด้ เข่าเฮาออกมาก็มันสิเน่านะพี่น้อง เนาะผู้ตอนนี้เข่ากำลัง เริ่มออกลายแล้วพี่น้องเลยเนาะจักหน่อยก็ หากะเกียร์มาต่อมัดเข้าทั้งเบาเผยก็ได้ เข้า พ้นมาแล้ว เข้าออกได้พี่น้องเลยเนาะ เดือน ที่มาเนี่ยก็ไล่ เกี่ยวแล้วพี่น้องเลย เป็นคอดอ คอดอเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ สายพันธุ์มาใหม่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ พวง หมาก ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเลย สายพันธุ์ใหม่ นี่เด้พี่น้องเนาะ มาใส่นานูน ออกหลายแล้ว เขา ผู้ทางใต้ผู้พี่น้องเลยโอ้ฝนยัง ตกอีกอยู่บ่นี่เนาะ แต่ว่าให้ให้ตัวใหญ่นี่จะเป็นข้าวงั้นเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เป็นข้าวดอแถวนู้นนู้น ตัวหน้าเทียง นู้นตัวหน้าเทียงนี่เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวบุญเผยก็ได้ขอตัวจบคลิปซะก่อน อ่าไป หาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวตอกมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นออกลูกแล้วเพิ่นสิยากหั้นนะต้องไปเกี่ยวมาให้เพิ่น จอกแจกไปเพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า พบพ่อกับบ่าวเผยมื้อนี้ก็ ถ่าย งัวออกลูกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นึก ว่าอยากได้ตัวแม่ ขดาดออกมาเป็นตัวเทิกคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยตัวโตมีแต่ตัวเทิกเนาะ อ่า ถือว่าเพิ่นออกเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารอถ่าแต่เอาน้องเพิ่นบัดนี้ ก็ คือสิหลายชั่วโมงเติบแล้วพี่น้องเนาะน้องเพิ่นสิออกมา อันนี้เพิ่นกำลังเลีย เลียลูกเพิ่นอยู่เนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็จะได้ อ่าขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันคลิป ต่อไปเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าช่วงนี้ก็ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวบุญเผยก็บ่ได้ออกไป ถ่ายคลิปข้างนอกเนาะเพราะว่า อ่าทุนเฮาก็ยังบ่มีแล้วก็เฮาก็ อ่าอยู่น้ำไร่น้ำนานี่แหละพี่น้องเอ้ย และถ้าถ้า ว่ามีโอกาสเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็จะได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกอยู่ อ่าทางทีมงานเพิ่นก็ถามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบ่าวบุญเผยไปซ้ายคือบ่เห็นหน้าเห็นตาว่าซั่นเนาะยัง อ่าเงียบหายไปเลยว่าเนาะ อ่ายาเฮ็ด YouTube แล้วบ่ว่าซั่นยังอยู่เด้อพี่น้องเนาะทางบ่าวบุญเผยก็ทยอยถ่ายอยู่ อ่าบางเทื่อบ่ได้ถ่ายก็ อ่าบ่ได้เติมเน็ตเด็กอีกอย่างกับโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะเบิดแบต อ่าก็บ่ได้เมื่อสากเพราะว่า สิเมื่อบ้านนี่ไกลได้พี่น้องเอ้ยเนาะเที่ยวไปเที่ยวมา เนาะก็จังใดก็ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ สักมื้อ ถือว่ามันแดดมันนายก็สิ อ่าไปนำบ่าวแสนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็หายอยู่ไร่อยู่นาซะก่อน ตอกมัดข้าวมัดน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้เนาะทางบ่าวบุญเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผย อ่าแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเนาะรักษาสุขภาพเนาะ อ่าไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยลาพี่น้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี